ไหนมาดูสิ กล้วยด่างที่เขาว่าเนี่ย ด่างไหมนี่ โอ้ ด่างไหม เผื่อจะได้เงินหมื่นเงินแสนกับเขา ด่างไหมนี่ ด่างไหมอ้าวต้นเดียวกัน ดูสิดูรอบๆเผื่อจะได้เงินแสนภายในพริบตา ด่างไหม เฮ้ยมันเชิงด่างๆเว้ย แต่ว่า โอ้ อันนี้มันขี้ดินหรอกนี่ เปื้อนขี้ดินเว้ย ด่างไหมโอ้อันนี้เด่นเลยอะ ไหนดูดู แหม เขาปลูกกันยังไง เขาถึงได้เงินหมื่นเงินแสนกันนี่นะกล้วยด่าง ไหนดูดู กล้วยบ้านฉัน ด่างไหม โอ้ คือจะ ห่อข้าวต้มได้อยู่ดอกนี่ คือจะ ไปทำห่อหมกได้อยู่ดอกนี่ เอ ไหนดูดูด่างไหม เอ๊ะมันก็เด่นเด่นเนี่ย มันด่างไหมน้อนี่ ไม่จะได้เงินแสนกับเขาไหมน้อนี่ หึ ไหนเดินดูรอบๆสวนตัวเองดู อืม มีกี่ต้นสำรวจให้หมด นี่อะไรมะม่วงอ๋อ นี่ พ่อปลูก แตง แต่ก็แล้งแล้ง ไหนดิ สำรวจสิ ในสวนเรามีกล้วย ด่างไหม เผื่อจะได้เงินหมื่นเงินแสนกับเขาเนี่ย นี่ไง เราเจอต้นกล้วยอีกแล้ว ดูสิ ด่างไหม ด่างไหม โอ้ย ปลูกยังไงล่ะเนี่ยจะถึงได้ด่าง ฉันปลูกฉันนี่ก็ห่อข้าวต้มได้อย่างเดียวแล้ววะนี่น่ะ อืม กล้วยด่างกล้วยด่างมีไหม ไม่มี มีแต่กล้วยเด่น นี่เหรอ ต้นนี้เหรอใช่ไหม เป็นกล้วยด่างให้ฉันจะต้นหนึ่งก็ลาย พอจะได้เงินหมื่นเงินแสนแต่เขาเรื่องนี้นะ เห็นแต่เขาโพสต์ ว่าเจอกล้วยด่างกล้วยด่าง ขายได้เป็นแสน เป็นหมื่น นี่เหรอ เอาไม่ใช่อีก หา หายหมด ดูดูสุกต้น ใช่ไหม ต้นนี้ โอ้ คือถ้าจะไม่ใช่แล้วล่ะนี่นะด่างไหม ด่างไหม คือจะโดนแดดหรอกนี่ อีกต้น อีกต้น ด่างไหมต้นนี้ ด่างไหม โอ้โห ไม่ได้ด่างให้เลย ทำไงจะได้ ปลูกกล้วยด่างได้เงินแสนเงินหมื่นกับเขาเนี่ย